อ่า DropRich เป็นธุรกิจนะเป็นแอปนะ ผมทำแอปขึ้นมาเราทำแอปขึ้นมา เรานี่เป็นแอปช้อปปิ้งนะ เป็นแอปช้อปปิ้งอาหารเสริมความงามเครื่องสำอางและกำลังจะมีสินค้าอื่นตามมาเยอะแยะมากมาย เราทำแอปพลิเคชัน นะเราทำไมเราถึงทำแอปพลิเคชัน ก็เพราะว่าเราจะให้ทุกคน มาซื้อกินซื้อใช้เองมาช้อปปิ้งเอง เนาะ ชอบไหม ชอบไหมคนมาซื้อกินเอง ชอบไหม เขามาซื้อกินเอง ชอบหรือเปล่า นะเราไม่ต้องออกไป ขายของไม่ต้องออกไปโพสต์ขายไม่ต้องให้เขามาซื้อกินเอง นะเงินเด้งเข้าดีไหม นะ อ่าเงินที่นี่เราเนี่ยเวลาถอนเงินจะถูกหักภาษี สามเปอร์เซ็นต์ นำส่งให้กับรัฐบาลนะทุกคน นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นำส่งให้รัฐบาลถอนได้ทุกวัน ถอนเงินได้ทุกวันเข้าเรียลไทม์ยกเว้น นะตอนประมาณห้าทุ่มถึงตีหนึ่งห้ามถอน ธนาคารมันอัปเดต จำได้ไหม ถอนเงินได้ ทุกวัน นะโหลดแอปกันหรือยังเนี่ย นะ